พี่น้อง สุขุสุคนมา
บ่เผ็ดเด้อ
เที่ยงนี้ก็ตำหมกฮุงพี่น้อง
เฮ็ดสองครกเลยหั่ง
แม่บ้านมันตำหมกฮุง
เฮ็ดสองครกอ่ะ
สู่พี่ๆน้องๆกินนะครับเนาะ ตำหมกฮุงเฮิมพี่น้อง บักพริกก็จากสวนเฮานี่แหละครับ มะละกอก็ข้างบ้านเฮาเนาะ บ่ได้ซื้อได้หากันดอก
มะละกอปลูกเอง
มะละกอเราปลูกเองอุ้ยไหนไหมพี่น้อง ไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะ มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศ ดีๆพี่น้องเอ้ย ป่ายาง มื้อนี้บ้านมาทำทางบ้านหยังฮะ
บ้านหินลาด
มื้อนี้มาเยี่ยมทางบ้านหินลาดพี่น้องมา กินข้าวกินปลาทางนี้ล่ะ บ้านช่องมันก็กว้างขวางดีนะพี่น้อง แล้วก็มา เยี่ยมชมกันเนาะนี่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องปองไป คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ